ครับนี่ผมเองเจน เจสัน เจสันแอนพอตเตอร์สองครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าจะมาถ่ายวีดีโอหน้าจอลงคลิปในคลิปต่อต่อไปถ้าจะได้ จะลองทำคลิปลงเพราะว่าผมได้โหลดแอป bandicam เนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ย นี่โอ้เนี่ยแอปนี้แหละครับ ได้โหลดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งผมคิดว่าจะโหลดไม่ได้แต่มันก็โหลดได้ ผมจะมาบอกเฉยๆว่าคลิปต่อๆไปผมจะลองเอาไปทำเป็นอันนั้นดูครับ แล้วอย่าลืมไปติดตามช่องของเพื่อนผมที่ชื่อว่า พอต พอตเตอร์เจสันด้วยนะครับ อย่าลืมพิมพ์ใน YouTube แล้วไปไปติดตามด้วยครับ แล้วขอบคุณแอป bandicam ที่ช่วย ให้เราอันนั้นได้ ให้เราได้อันนั้นได้ แต่เขาไม่ได้จ่าย ผมมาบอกเฉยๆ โอเค และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และบ๊ายบายว่าอะไรอย่าง คลิปนี้อาจจะไม่มี intro แล้วก็อื่นๆ บ๊ายบาย